เอาละครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำแนวทางการเล่นช่วงต้นเกมนะครับทั้งมือใหม่และก็คนที่สนใจกำลังจะเล่นเกมนี้เลยนะครับไม่ว่าจะแนวทางการเปิดตู้กาชานะครับแนวทางการจัดทีมแนวทางการปลดล็อก quest หลักต่างๆนะครับรวมถึงการอัพเลเวลหรือพัฒนาตัวละครในทีมด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของคลิปกันนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับอ่านะครับผมไปนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่สนใจจะเติมเกม Rememento White Shadow นะครับทางเพจ เอ ซี เค Game Top Up ก็จัดราคาพิเศษมาให้แล้วนะครับก็ผมเติมอันเนี้ยนะครับสองอันนี้แล้วก็ตัว หนึ่งพันหกร้อย บาทแต่เติม เอ ซี เค เหลือแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย เนาะก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับนี่น้องดีใจนะครับประมาณนี้นะครับไปดูคลิปกันต่อนะครับผม นะครับวันนี้ขอแนะนำนะครับโปรแกรม Lagofast นะครับโปรแกรมที่ช่วยทำให้เรามุด วี พี เอ็น ไปเล่นเกมต่างประเทศได้รวมถึงบางเกมนะครับสามารถลดค่า lag ค่า ping นะครับทำให้เราเล่นเกมออนไลน์ได้ลื่นขึ้นนะครับแล้วก็บางเกมนะครับจะมีในเรื่องของแปลภาษาไทยให้ด้วยนะครับโดยเฉพาะพวกที่เกมที่ไม่มีภาษาไทยนะครับตัว Lagofast ทำไว้ให้นะครับก็มาใช้บริการกันได้นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ description พร้อมกับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปจัดกันได้นะครับ สวัสดีครับพบผม อาเล้ง GiMiNG นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นช่วงต้นเกมนะครับนะฮะโดยเฉพาะใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าผู้เล่นที่กำลังสนใจอยากจะมาเล่นเกม Rememento กันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปพูดกันนิดนึงนะฮะพูดกันเกริ่นก่อนก่อนที่ไปดูสี่เรื่องที่น่าสนใจของการเล่นช่วงแรกกันนะครับโอเคก็เกมนี้เป็นเกมแนว Turn Based นะนะครับแล้วก็เป็นเกมแนวแล้วก็เป็น Open World ด้วยนะครับแล้วก็เป็น อาร์ พี จี ภาพอนิเมะนะครับก็คือเล่นตามเรื่องนะฮะในเรื่องควบแน่นเลยนะครับแต่ช่องผมเน้น skip run นะนะครับก็ประมาณนี้นะครับเผื่อเกริ่นก่อนเผื่อใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับอ่ะทีนี้ใครที่ตัดสินใจเข้ามาเล่นแล้วนะครับก็เกมนี้ช่วงแรกเนี่ยเขาจะให้เดินเล่นตามเนื้อเรื่องใช่ไหมครับ quest หลักต่างๆแล้วก็ท่องโลกไปด้วยนะครับพอสักพักหนึ่งนะครับเรื่องแรกของเราเลยก็คือเรื่องของการเปิดกาชานะครับ <laughs> นะครับมาถึงเลยเนี่ยนะครับถ้าผมขอพูดเรื่องนี้ก่อนเลยเพราะคิดว่าทุกคนน่าจะ สุ่มกาชาก่อนแล้วก็อาจจะรีไอดีหากันนะนะครับถ้าให้แนะนำนะครับคำถามที่ถามมาบ่อยเลยนะครับว่าเปิดตู้ไหนดีนะครับถ้าเลือกได้นะครับ ให้เปิดแค่สองตู้นี้ครับก็คือตู้ rate up เนาะเพราะตู้ rate up เนี่ยตัวละครดีมากๆเนาะน้องคณะนะครับน้องคณารี่เนี่ยนะครับอันนี้เป็นตัว sup นะครับชุบชีวิตได้แล้วก็ buff อมตะได้นะครับแล้วก็ถ้ามีถ้ามีเพชรเอามาลงกับตู้นี้ก็ได้นะครับแล้วก็อีกตู้หนึ่งตู้ถาวรนะครับตู้ถาวรดียังไงนะครับก็ตู้ถาวรเนี่ยมันมีสิทธิ์ได้ทุกตัวเลยเนาะที่เป็น อ่าที่เป็นห้าดาวนะครับก็มาลงตู้นี้ได้แล้วก็นะฮะทั้งสองตู้นะครับจำนวนในการสุ่มกาชาเนี่ยนะครับที่เราสุ่มไปแล้วไม่ได้หรือว่าได้เนี่ยนะครับมันจะเอามาเป็นแต้มในการเอามาแลกตัวละครได้ทั้งสองตู้เลยนะครับแต่ตู้นี้มันจะดีหน่อยคือที่ใช้แต้มน้อยนะครับเออใช้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบครั้งเนี่ยในการสุ่มอะนะครับก็แลกได้เลยแต่ว่าจะแลกน้องได้แค่ตัวเดียวนะครับแต่ตู้ธรรมดาเนี่ยสามารถแลกได้ทุกตัวเลยที่เราอยากได้นะครับก็สองร้อยครั้งนะผมใกล้จะได้ละ ตัวที่อยากได้ยังไม่ได้สักทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เรื่องแรกเลยนะครับ ต่อมาเรื่องของการจัดทีมนะครับ เรื่องของการจัดทีมเนี่ย อ่า ถ้ากดตัว P นะครับ นี่จัดทีมเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเบื้องต้นเนี่ย ต้นเกมมาเนี่ย เราอาจจะต้องเน้นเป็นตัว damage นะครับ เพื่อ อ่า ผ่าน quest ให้ไว ผ่านด่านให้ไวเนาะนะครับ ตัว damage ที่แนะนำช่วงต้นเกมเลยนะครับ ที่ผมว่าทุกคนน่าจะมีนะครับ แล้วก็ควรมีก็คือน้องตัวพัดแดงนะครับ ถามว่าดียังไง ดีตรงที่ว่า เสียยี่สิบเก้าบาทนะครับ ก็อุดหนุนเกมกันนิดนึงนะครับ เราจะได้น้องพัดแดงมาเล่นกันฟรีๆเลยนะครับ เออ ก็คิดว่าน่าจะหากันง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับ ก็จะเล่นเป็นตัวพวกตัว sup หรือว่าตัว damage เพิ่มเติมนะครับ ก็ลองดูว่าจะหาตัว damage ตัวไหนเพิ่มเติมได้อีกเนาะ ก็ tier list อ่ะให้ดู เดี๋ยวผมคร่าวๆ tier list ให้นิดหน่อยนะครับ อันนี้ tier list ที่ผมทำไว้นะจะได้อธิบายภาพรวมตัวละครง่ายนะครับ ก็อ่าอย่างที่บอกเนาะนะครับ ตัวนี้น่าจะมีกันทุกคนนะครับ แล้วก็หาตัว damage มาอีกสักตัวหนึ่งตัว damage มีตัวไหนบ้างก็จะมีน้องเนี่ยลิเบต้านะครับเอ่อพ่อหนุ่มหอกแดงเนี่ยอิซเนียนะครับ เชชาเป้าเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอ่อน้องเบียทิสตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็แรงนะครับ อยากจะเอาขึ้นไป S และ S S แล้วนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็หาตัว damage มาสักสองตัวแล้วที่เหลือตัว sup นะครับ ก็ตัว sup ก็จะมีถ้าเป็น sup speed sup buff ก็จะเป็นเนี่ยนะฮะไดอาน่านะครับเฟอร์รันซี่นะครับพิสอ่าพิซซีพิซิเลียเนี่ยนะครับอืมแล้วก็อื่นๆนะครับ นี่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ เบอร์ไนท์เนี่ยน้องเบอร์ไนท์เนี่ยอันนี้คือน้องทำให้ทีมเราถึกขึ้นเนาะกรณีแบบเล่นเล่นด่านไม่ค่อยไม่ผ่านก็เอาน้องมาได้นะครับก็ลองดูอันนี้คือตัว sup ทั้งหลายนะครับ ก็ ใส่ทีมเข้ามานะครับ แล้วก็เล่น speedrun ไปก่อนนะครับอืมอันนี้คือแนวทางการจัดทีมเบื้องต้นนะนะครับแรกๆก็อัด damage ไปก่อน พอรู้สึกว่าไม่ไหวก็เอาตัว sup เอาตัว heal เอาตัวแท้งนะครับ เพิ่มเข้าไปในทีมได้นะนะครับ ประมาณนั้น นะฮะอันนี้คือเรื่องของการจัดทีมนะครับต่อมาเรื่องที่สามนะครับ เรื่องของการปลดล็อก quest หลักนะครับ อย่างที่บอกไปเราเข้าเกมมาเนี่ยเขาจะให้ทำ quest หลักพวกนี้ใช่ไหมครับเนี่ยพวกเนี้ยเนาะก็ เราก็ทำครับ เราก็กดดูอ่าถ้าเรากด shift นะครับแล้วก็มาที่ตรงรูปธงตรงนี้นะครับ มันจะแยกเลยว่าไหน quest หลัก quest อะไรเงี้ยนะครับ เราก็ไปตาม quest เลยนะครับเออแล้วก็ลองอ่าน quest ดูเนาะแล้วก็ถ้าเล่นไปสักพักหนึ่ง quest หลักมันติด quest อย่างเงี้ยนะครับที่มันไม่มีอะไรทำปลดล็อกเงี้ย อันนี้เขาบอกให้ปลดล็อกเอ่อโคเรโดนะครับ ซึ่งการปลดเอ่อการติดล็อกโคเรโดเนี่ยมันเปรียบเสมือนการเลเวลตันอะแล้วเราเลเวลเรายังไม่ถึงประมาณนั้น แต่ว่ามันเป็นการอัพขั้นนะครับ ซึ่งการปลดล็อกโคเรโดนะครับ กดตรงนี้ขึ้นมามันก็จะโชว์เลยว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง เขาบอกว่าให้ค่าชื่อเสียงนะครับ ยี่สิบห้า ค่าชื่อเสียงเปรียบเสมือนเลเวลบัญชีนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับอืม mnemonic เนี่ย อันนี้ก็คือตัวละครนะครับ ปลดล็อกตัวละคร สี่ ตัวเลเวล สี่สิบ อ่าเห็นไหมครับ สี่ ตัว แล้วก็ สี่ ตัวเนี่ยมันจะเป็นทุกการปลดล็อกขั้นโคเรโดเลย เพราะนั้นนะครับ การปั้นตัวละครผมแนะนำช่วงแรก สี่ ตัวหลักหามาให้ได้ ที่เราอยากจะปั้นแล้วเราก็ปั้นสี่ตัวหลักไปก่อนนะครับแล้วก็ต่อมานะครับ Memory Memory คืออะไร Memory ก็คือชิ้นส่วน อ่ะเดี๋ยวก่อนไป Memory เอาเอาไอตัวสุดท้ายก่อนจะได้ไปดูทีเดียวอันนี้อันนี้คือ quest หลักเนาะต้องผ่าน quest หลัก อะไรบางอย่างก่อนถึงจะปลดล็อกโคเรโดได้เพราะนั้นก็ต้องทำ quest หลักควบคู่ไปด้วยนะครับเมื่อกี้ก็บอก Memory Memory คืออะไรกดมาที่ตัวละครครับข้อมูลตัวละครนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับอ่าเนาะ Memory คือพวกนี้เนาะพวกชิ้นส่วนพวกนี้ครับ อืมอุ๊ยมีของน้อง พอดีเลยนะครับเออนะก็คือพวกเนี้ยพวกเอ่อเศษกระจกพวกเนี้ยอันนี้คือ Memory Rememento นะครับเออก็ up level นะครับพวกนี้มันจะ up level ได้นะครับเราก็ up บอกให้เวลสี่สิบใช่ไหมเราก็ up ไปเลยครับ เนี่ย เออมันต้องปลดล็อกขั้นด้วยคล้ายๆกับตัวละครนะครับอันนี้เดี๋ยวจะเป็นเรื่องถัดไปเรื่องของอัพตัวละครด้วยนะครับพอเราปลดล็อกเวลสี่สิบแล้วอะไรเงี้ยอันนี้เราต้องไปหาเนาะมันก็จะมีบอกสมมติมันให้หาของอะไรแล้วของอะไรแล้วไม่มีเรากดที่ของอันนั้นแล้วมันมันพาไปเลยนะครับ เนาะเออประมาณนี้ถ้าเราเคยไปดันนั้นแล้วมันก็จะวาร์ปได้เลยแต่ถ้าไม่เคยก็ต้องเดินไปนะครับเออแล้วหลังหลังจากนี้ก็วาร์ปไปได้เลยโอเคสมมติว่าผมปลดล็อกโคเรโดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดไปที่โคเรโดเลยนะครับ ถ้าไม่กดตรงนี้ กดที่ map ก็ได้นะครับ อ่ามันก็จะพามาหน้าลูกแก้วโคเรโดเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้กดแบบเมื่อกี้นะครับก็กดมาที่หน้าโลก map หน้าโลกเนาะแล้วกดมาที่รูปดาวตรงนี้นะนะครับเนี่ยบนบนบนขวาบนเนี่ยนะครับแล้วก็กดเข้ามาแล้วก็มาที่ลูกแก้วนี้มันก็จะวาร์ปมาเลยนะครับ เนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็มาอัพนะเราก็จะทำ quest หลักต่อไปได้นะครับถามว่าทำ quest หลักมันดียังไงนะครับพอทำ quest หลักเนี่ยแล้วปลดล็อก โคเรโดไปเรื่อยๆเนี่ยช่วงแรกจะให้แนะนำให้ปลดสองอย่างนี้นะครับปลด quest หลักปลดล็อกโคเรโดปลด quest หลักนะครับอัพเวลตัวละครนะครับอืม เพื่อที่จะให้เราสามารถลงดันนะครับอ่าวิธีการ กดกิจกรรมต่างๆการลง dungeon ต่างๆไม่ว่าจะ พี วี พี หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีกระดานรวมอยู่อยู่ตรงนี้นะครับกดดูนะครับ เนี่ยมันจะรวมนะครับมีสำรวจด้วยนะครับก็อย่าลืมมาลง แต่ว่าการที่เราเร่งปลดล็อกโคเรโดนะครับมันดีตรงที่ว่าเวลาเราลง dungeon นะครับพวกเนี้ย มันจะปลดล้างเอ่อปลดล็อกเอ่อความยากของ dungeon มากขึ้นซึ่งเวลาปลดล็อกความยากของ dungeon มันก็จะได้ของที่ดีขึ้น rare ขึ้นนะครับอ่ะอย่างเช่นนี้นะครับได้อุปกรณ์ถ้าผมปลดล็อกเนี่ยโคเรโดขั้นห้าผมก็จะได้ตัวนี้นะครับ อ่าได้ตัวนี้นะครับสีม่วงถามว่าสีม่วงจำเป็นต้องใช้ไหมทั้งที่แบบตอนเมื่อกี้เขาให้ผมใช้แค่สีขาวนะครับ การที่เราได้สีม่วงมันดีอย่างหนึ่งครับก็คือเราสามารถย่อยสีม่วงนี้มาเป็นสีเขียวได้นะครับเนาะนะครับก็สีม่วงหนึ่งอันย่อยเป็นสีเขียวได้สามอันนะครับอืมแล้วก็สีเขียวเนี่ย เมื่อกี้เราใช้สีขาวใช่ป่ะสีเขียวหนึ่งอันสามารถย่อยมาเป็นสีขาวได้สามอันนะครับเกมนี้สามารถย่อยแล้วก็รวบรวมขึ้นไปได้นะครับคำว่ารวบรวมขึ้นไปได้ก็คือสมมุติถ้าเราวันหนึ่งเราต้องใช้สีเขียวมันสามารถเอาสีขาวสามอันเอ่อรวมเป็นสีเขียวหนึ่งอันได้นะแล้วก็ขึ้นไปแบบนี้เลยเนาะก็เกมนี้คือย่อยนะครับกับรวบรวมนะครับไม่เสียค่า ภาษีหรือโดนหักอะไรเนาะก็ใช้สลับกันได้เพราะนั้นลงดันที่ระดับสูง ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีที่สุดเนาะเพราะเราจะได้ของ rare แล้วได้ของเยอะขึ้นนะครับโอเควิธีการหลอมรวมนะครับกับย่อยทำยังไงกดมาที่เดิมเลยครับ อืมมาที่นี่นะครับ ต้องเรียกที่นี่ว่าอะไร เออนะครับผมต้องหาคำแล้วนะฮะไป แล้วก็วาร์ปเข้าไปครับน้องน้องจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่ลูกแก้วอันนี้เนาะจะเขียนว่าเครื่องรวมนะครับวาร์ปไปเลย ความจริงถ้าทำ quest หลักใช่ไหมครับมันติดมันจะมี quest เสริมข้างล่างตรงนี้นะครับมันจะพามาสอนใช้พวกอุปกรณ์พวกนี้แหละนะครับก็ลองดูนะฮะหรือถ้าใครหาไม่เจอก็วาร์ปมาตรงนี้ได้แล้วก็กดเนาะอันแรกคือจะเป็นการรวบรวมนะครับอย่างนี้นะครับสามอันรวมเป็นหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็สามอัน อันนี้ก็ตันแล้วมันมีแค่สีม่วงนะครับแล้วก็ถ้าย่อยจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าย่อยก็คือสมมติว่าไม่มีผมไม่มีสีม่วงเนาะ เนี่ยสีเขียวเราอยากได้สีขาวเราก็ย่อยมานะครับได้สามอันเหมือนกัน เนาะประมาณนี้เลยนะฮะก็เล่นง่ายยิ่งลงดันชั้นสูงยิ่งดีนะครับโอเคอันนี้เรื่องของปลดล็อก quest หลักปลดล็อกเอ่อโคเรโดแล้วก็แถมเรื่องของรวบรวมกับย่อยของนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเรื่องของการอัพปั้นตัวละครนะครับหรือว่าอัพพลังทีมของเรานะครับโอเคเรื่องที่สี่นะครับก็คืออ่าเราก็ดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยเรื่องของเลเวลนะครับเออเลเวลเนาะก็มันจะมีจะปลดอ่า ต้องบอกว่าไงเวลาเราอัพขึ้นมาเอาตัวไหนสักตัว เอาตัวนี้แล้วกันนะครับเนี่ย เนี่ยเริ่มแรกมามันจะเวลได้ถึงแค่ยี่สิบใช่ไหมครับพอเวลยี่สิบปุ๊บมันต้องปลดล็อก เรียกว่าดาวไหมเรียกว่าดาวก็ได้นะครับเอ่อปลดล็อกขั้นตรงนี้นะครับโดยการที่เราต้องใช้ของพวกนี้นะครับซึ่งของพวกนี้เราหาได้จากไหนเรากดไปที่ของเลยครับแล้วก็อันนี้นะครับมันจะพาไป dungeon ถ้าเคยยังไม่เคยไปอ่ะมันจะต้องเดินไปเปิดเปิดดันก่อนนะครับแล้วก็ warp ไปนะครับ อืม เนี่ย มันก็จะอยู่ตาม map นะครับ เนี่ยครับเราก็มาลงดันนะครับหาของเกมดีข้อดีก็คือเวลาเราลงเนี่ยถ้าเราอยากได้อันเนี้ย คือลงหนึ่งครั้งอ่ะมันจะบอกเลยว่าได้กี่จำนวนเท่าไหร่มันก็จะล็อกตามนั้นเลยนะครับสมมติว่าผมใช้อันเนี้ยสามสิบอันผมก็ลงสิบรอบนะครับเราสามารถรูดได้สิบรอบ เลยไหมนะ อ๋อ stamina ไม่พอโอเคนะครับเราสามารถรูดได้ อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมได้แค่หกอ่ะ เอออันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าเราสามารถรูดได้จำนวนครั้งเยอะๆได้เนาะไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะดันนี้หรือเปล่าเพราะว่าดันนี้มันใช้ทีละร้อยยี่สิบนะครับเออมันใช้ทีละยี่สิบมันเลยลงได้น้อยมั้งเราสามารถรูดหกครั้งแล้วก็ลงครั้งเดียวแล้วก็ได้ของคูณหกได้เลยนะนะครับแล้วก็คำนวณเอานะครับแต่ว่ามันจะได้สีเขียวนี้ด้วยลองคำนวณอันนี้ไปด้วยนะนะครับอืมลองดูเนาะแล้วก็มาฟาร์มเก็บของแบบนี้ปั้นตัวปลดล็อกเลเวลกันได้นะครับอย่างเนี้ยมันต้องใช้ของเขียวแล้วเราก็ไปฟาร์มนะครับแล้วก็ดูว่ามันให้ไปที่ไหนนะครับเราก็ฟาร์มแล้วก็เราก็อัพตัวละครปลดล็อกเลเวลไปได้เลยนะครับโอเคแล้วก็ต่อมาเรื่องของ อ่า skill นะครับ skill อันนี้ต้องอัพเอ่อต้องสุ่มตัวซ้ำมาแล้วก็อัพเนาะนะครับถ้าเบื้องต้นเนี่ยมาดูหน้านี้นะครับอ่า มันจะต้องใช้เนี่ยนะครับตัวซ้ำลูกแก้วนะครับหรืออนาคตมันจะมีลูกแก้วสีทองแจกนะครับซึ่งตอนนี้เซิร์ฟ C ยังไม่มีแจกนะครับก็มาอัพได้เหมือนกันเนาะอันนี้ต้องตัวซ้ำนะครับแล้วก็พวกนี้พวกนี้สามารถเอาลง dungeon ไปไปฟาร์มมาอัพได้เลยอันนี้เป็น stat พื้นฐานนะครับเอเนาะก็ไปฟาร์มได้เลยเนี่ยกดเนี่ยมันจะพาไปนะครับประมาณนี้นะนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของชุดนะครับชุดเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นเซตนะครับอ่าเนี่ยพวกเนี้ยมันมันจะมีบอกเลยว่า drop ที่ไหนนะครับเป็น dungeon เหมือนกันนะครับแล้วก็ชุดแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีเซตส่วนมากจะเป็นเซตสองชิ้นนะครับแล้วก็ได้ buff เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมใส่ def เนาะพอดีว่ามีอะไรก็ใส่ไปก่อนตอนนี้นะครับช่วงแรกก็มีอะไรก็ใส่ไปก่อนก็ได้แต่พอหลังๆปลดล็อกดันไกลๆแล้วสักโคโลโดสี่โคโลโดห้านะครับเราก็ค่อยเริ่มหาเซตให้น้องใส่แล้วนะครับว่าตัวนี้ตัวอย่างตัวเนี้ยนะครับเออน้องเออ เบอร์ไนท์เนี่ยนะครับเป็นเล่นสาย def ก็ต้องหาของ def ให้น้องนะครับเออหรือว่าอยากได้ speed ให้น้องด้วยก็หาของ speed นะครับซึ่งซึ่งอ่ะถ้ามาดูภาพรวมกดตรงกระดานตรงนี้ครับ อ่ะแล้วก็เลื่อนมาอันนี้เออเอออันนี้เนาะมันจะมีอยู่ เดี๋ยวขอดูกันผมก็จำไม่ค่อยได้ นะฮะ อันนี้หรือเปล่านะอันแรกอันแรกอันแรกโอเคนะครับมันก็จะมีบอกว่าอันนี้เซตอะไรลองอ่านดูอันนี้เซตแอบ damage ใช่ไหม เนี่ยเราอยากได้ def เราก็ดูว่าอันนี้เซต speed อันนี้คีเนี่ยเป็นชุด assassin อันนี้ speed อันนี้เป็นเลือดนะครับเราก็ดู อันนี้ def และอ่ะเราก็อยากได้ฟาร์มเราอยากฟาร์มนี้เราก็ไปไปฟาร์มได้นะนะครับอืม ไป เราก็ฟาร์มได้นะครับ ฟาร์มแล้วก็มาหาใส่ให้น้องนะครับก็มาอัพเวล อัพเวลอุปกรณ์นะครับ ผมว่าเราฟาร์มแล้วปุ๊บ เราก็มาอัพเวลอุปกรณ์ได้อ่ะอันนี้ตรงสาย นะครับ เนี่ยอัปเกรดได้นะครับ อัพเลเวลได้พวกเนี้ยเราก็อัพเวลไปมันก็จะเพิ่มค่าสถานะพื้นฐานอ่ะเดี๋ยวผมลองอัพนะครับ นี่ สังเกตไหมครับมันได้สถานะพื้นฐานตรงนี้กับมันได้ stat เสริมตรงนี้ด้วยนะครับอ่าผมเอ่อสิบสองผมว่าน่าจะทุกสามครั้งอ่ะนะครับมันจะบวก มันจะบวกตรงนี้ให้ขึ้น แรกๆน่าจะอันนี้ก่อนใช่ไหมเติมเติมเติมแล้วก็ครั้งที่สี่ตอนสิบสองเนี่ยมันก็สุ่มว่าจะว่าจะอัพเพิ่มอะไรตรงไหนนะครับเนาะก็ลองดูนะครับก็ลองสุ่มอันนี้ดูได้แต่เบื้องต้นผมว่าใช้เบื้องต้นไปก่อนแล้วค่อยไปทำจริงๆตอนของม่วงนะครับเบื้องต้นก็ของหาของฟ้าใส่ชั่วคราวไปก่อนไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะ stat เสริมก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับเดี๋ยวพอของม่วงเราค่อย เราค่อยอัพกันจริงๆเหมือนสูงสุดตอนนี้มันน่าจะม่วงนะฮะเดี๋ยวขอเช็คก่อน สูงสุดตอนนี้ ผมอ๋อมีทองด้วยนะครับโอเคก็ค่อยๆค่อยๆดันค่อยๆปั้นไปเหมือนตันตันสุดมันจะตันตัวละครเนี่ยเวลแปดสิบนะนะครับ อืมก็ค่อยๆทำของไปได้นะครับ คำว่าตันแปดสิบก็แปลว่า โคลาโดนะครับน่าจะไปตันอยู่ที่ แปด โอ้ตันสิบเลย <laughs> ก็ลองดูนะครับค่อยๆปั้นไปนะครับเออเอาจริงเกมนี้ให้ stamina มาเยอะมากผมก็เล่นไม่ทันนะครับก็ค่อยๆเล่นนะครับเกมนี้ไม่ได้แข่งขันกันมากต่อให้มี พี วี พี ก็ไม่ได้แข่งขันกันมากอันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับค่อยๆเล่นนะครับเอาตามความสนุกนี่ผมยังไม่ได้ลง พี วี พี เลยนะครับ <laughs> นะครับประมาณนี้นะครับก็แนวทางการเล่นนะครับทั้งสี่อย่างเนาะใครมีอะไรเพิ่มเติมสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็สอบถามกันได้นะครับวันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วก็เจอใน live stream นะครับเนาะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ